สวัสดีจ้ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์หมี นี่ทุกคนวันนี้ก็เพิ่งกลับจากที่ทำงานเนาะแวะออกกำลังกายแล้วก็กลับมาบ้านนะจ๊ะ นี่อันนี้นี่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 เมนูนี้เมนูนี้เลยเย็นนี้เป็นมื้อเย็นของพี่หมีนะจ๊ะ เรามากินข้าวด้วยกันแต่วันนี้ไม่ใช่ข้าวอี วันนี้เป็นก๋วยจั๊บทุกคนนี่นี่นี่ดูสิทุกคนเครื่องเยอะมาก มีเครื่องในนะทุกคนมีเต้าหู้ มีไข่มีหมูด้วยนะแต่อันนี้ รู้สึกเครื่องในเยอะมาก ฮิฮิ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บฝีมือคุณแม่นะจ๊ะคุณแม่ทำก๋วยจั๊บวันนี้แล้วแม่ก็เอา เตรียมไว้ให้นะทุกคนวันนี้แม่มาที่บ้านนี้ แม่ก็เลยเตรียมก๋วยจั๊บไว้ให้นะจ๊ะ นี่แม่เอาไข่ไว้ให้ด้วย ไม่ได้ตัดแบ่งนะทุกคน นี่เต้าหู้เต้าหู้ นี่ เราเริ่มจากอะไรก่อนดีทุกคน นี่ขอคลุกก่อนถามว่าปรุงไหม ไม่เพราะพี่หมีเป็นคนไม่ชอบปรุงนะทุกคน เรามากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะวันนี้มากินก๋วยจั๊บกัน เริ่มคำแรกนะจ๊ะ เส้นจ้ะ มีความสุขที่สุดเลยทุกคนถ้าได้กินกับข้าวฝีมือแม่นะ มีความสุขที่สุดเลย หน่อไม้ เต้าหู้เต้าหู้ กินทั้งชิ้นดีไหมอะทุกคน เต้าหู้ชิ้นใหญ่ๆ กินทั้งชิ้นดีไหมอะ ไม่ดีมั้งเนาะแบ่งครึ่งดีกว่าเนาะ ตักทีละครึ่งดีกว่าทุกคน มื้อนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าคุณแม่เตรียมไว้ให้นะ ฟินมากๆเพราะว่า แม่พาหลานมาที่บ้านนี้ไง งั้นแม่ก็ทำกับข้าวมา ก็จะเป็นบางครั้งนะทุกคนก็ บางทีแม่ก็เตรียมไว้ให้บางทีแม่ก็เออถ้า สองแสบยุ่งก็จะไม่ได้เตรียมสักเท่าไหร่นะทุกคน อืม อืม นี่ทุกคนไส้ไส้ไส้ ไปนี่ไหมไส้นะจ๊ะ อืม อย่างเป็น อาหารฝีมือแม่สุดจริงๆ ไม่แพ้ชาติใดในโลก ไอ้ยา อืม วันนี้มีเรื่องจะมาบอกด้วยนะทุกคน ก็หลังจากไปทำงานมาเนาะ อย่างที่บอกไป อืม ว่า ทางเชียงใหม่นะซาฟารีเปิดให้บริการแล้วนะจ๊ะ จำกัดจำนวนนะทุกคนจำกัดจำนวนนะ วันละเก้าร้อยคนนะ สำหรับคนที่จองออนไลน์เท่านั้นนะจ๊ะ แต่ว่า แต่ว่า สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้จองไม่ทันอะไรเงี้ย ก็ ก็สามารถไปดูหน้างานได้เนาะ ถ้า ถ้ามา แล้วอะไรเงี้ย เผื่อคนที่จองออนไลน์สละสิทธิ์ก็จะได้ดัน นักท่องเที่ยวที่เป็น walk in หรือ เอ่อ ที่ไม่ได้จองล่วงหน้าไว้เนี่ย ขึ้นไปนั่งรถ แต่ก็ต้องคอยฟังเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอธิบายนะจ๊ะ ทุกคน มีปัญหาอะไรสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะจ๊ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะ ไส้ชิ้นนี้ใหญ่มากทุกคน กินไปคุยไป กลืนน้ำลายเอือกเอือกไป นี่ทุกคนเห็นชัดไหมเนี่ย ไส้ชิ้นนี้ใหญ่มาก มันก็จะหายไปอยู่ในปากที่มีแล้ว อื้อหือ อร่อย อื้อหือ หลายคนอาจจะมองว่าอาหารฝีมือแม่ก็เฮ้ยมันก็เคยชินได้กินทุกวัน แต่ลองนานๆได้กินฝีมือแม่ทีสิ จะรู้สึก เอ่อ อร่อยเป็นพิเศษ พูดอย่างนี้ดีกว่า สมมติใครที่ทำงานต่างจังหวัด แล้วได้กินอาหาร นานๆจะได้กินอาหารฝีมือแม่สักที แล้วหยุดยาวอะไรเงี้ยได้กลับบ้าน ทุกคนจะคิดเลยว่ามันเป็นมื้อที่ฟินที่สุด ในสามโลก นี่ตับ ตับ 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 ตับทุกคน <laughs> เห็นชัดไหม ตัดชิ้นเล็กๆ อื้อหือ อร่อย อืม แม่แบ่งเส้นไว้ให้เยอะมาก จุกเลยแน่ๆ เจาะไข่จ้า นี่ ทุกคนกินไข่กันนะจ๊ะ อร่อยสุดๆเลย ต้องอ้อนแม่ทำกับข้าวให้ไว้ให้บ่อยๆละ <laughs> แต่ก็ต้องแล้วแต่แม่ทีว่าแม่จะว่างเตรียมไหมเนาะ หรือว่าแม่จะทำอะไรมาจากบ้านสวนนะทุกคน ฟินมาก บอกเลยฟินมาก อืม เฮ้ย อืมเนื้อหมูเนื้อหมู เนื้อหมูนะทุกคน เห็นชัดไหม แทมแทมเนี่ย เนื้อหมูเปื่อยยุ่ยมาก อืมน่าจะเป็นกระเพาะนะทุกคน ใช่ไหม น่าจะเป็นกระเพาะนะ อืม ฟินอ่ะมื้อนี้ฟิน ถ้าแม่ทำกับข้าวมาให้จะฟินทุกครั้ง ยำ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  อืม อือหือ มันฟินมากเลยทุกคน อืม ตักคนเดียวไปหน่อย ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ รักผู้ติดตามทุกคนนะจ๊ะ เป็นห่วงดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็เหมือนอากาศแปรปรวนนะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่หมีก็ต้องขอตัวไป จัดการเจ้าก๋วยจั๊บฝีมือคุณแม่ชามนี้ ซึ่งก็เยอะอยู่ให้หมด นะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย